สวัสดีครับ เราก็มาพบเกม Genshin Impact เช่นเคยนะครับ ในคลิปนี้เนี่ยเดี๋ยวจะมาทำการแนะนำกิจกรรมที่เข้ามาใหม่นะครับ เป็นกิจกรรมที่เล่นง่ายนะตัวนี้เนี่ยเพราะว่ามันคุมแค่ตัวละครเราตัวเดียวเนาะนะครับ แล้วก็ให้เพื่อนอีกสามคนเนี่ยเลือกตัวละคร มาช่วยเราอะไรอย่างนี้นะครับผมนะ ซึ่งกิจกรรมนี้เป็นกิจกรรมที่เน้น co-op กับคนในเกมนะครับผมนะ อ่ามาดูที่gameplay ก่อนเลยครับผมนะง่ายๆเลยก็คือเราลงไปเนาะเลือกตัวละครเราหนึ่งตัวนะครับผมนะเราจะเป็นสายแบบเติมเติมเพื่อนก็ได้ หรือจะเป็นสายเลือกก่อนแล้วให้เพื่อนเติมก็ได้นะครับผมนะ ก็แนะนำเนี่ยให้เลือกตัวละครที่เป็นตัว sup ตัว buff อะไรพวกนี้ดีกว่านะครับผมตัวทำ damage ไปเลยนะครับ นะเพราะว่าตัว heal เนี่ยตัวโล่เนี่ยไม่จำเป็นนะนะครับเว้นแต่มีจงลี่ ซี หนึ่ง ซี สอง เนี่ยที่ว่ามันแจกโล่ให้เพื่อนเนี่ยเขาว่าไปอย่างนะครับตัว heal ไม่ต้องเอาลงไปนะครับเพราะว่าในสนามเนี่ยมันสามารถเก็บ ตัว heal ได้นะครับมี heal ในสนามให้เก็บอยู่นะ อ่าแล้วก็ เน้นที่ damage พวกนี้จะจบไวกว่า เพราะว่าบางครั้งเนี่ยมันจะมีทางด้านบอสเข้ามานะครับนะเมื่อเราเลือกตัวละครเสร็จเนี่ยเราก็ทำการเลือก buff นะครับผมซึ่งเราจะสามารถเลือกได้ทุกๆการจบหนึ่ง stage นะครับมันจะมีทั้งหมดสี่ stage เนาะในการเล่นหนึ่งครั้งนะครับผม ก็ให้เราเลือก buff ที่คิดว่ามันดูแล้วมันโอเคนะครับผมนะมันก็บอกไม่ได้นะมันมีหลาย buff อ่าเหมือนกันนะครับผมก็ให้เลือกเอาตามความเหมาะสมเนาะเมื่อเราเล่นเล่นไปเนี่ยมันจะมีบางด่านที่ตีมอนตีบอสมั่งหรือบางทีก็โดดเก็บเหรียญนะครับผมแล้วแต่มันจะสุ่มมาเนาะคล้ายๆไตรกีฬาอะไรพวกนี้ นะครับนะเมื่อเล่นเสร็จเนี่ยในแต่ละ stage เนี่ยมันจะมีการคำนวณเนาะเออมีคนอ่าตุยเย่ไหมมี อะไรพวกนี้ไหมครับผมนะ ก็หากเราไม่มีคนตายเลยแล้วนี่ก็ได้แต้มเยอะขึ้นนะครับผมนะ ทีนี้ก็มาช่วงแบบด่านสุดท้ายเนี่ยก็อาจจะยากหน่อยอาจจะแข็งขึ้นนิดนึงหรืออาจจะเป็นมอนที่แบบหลายๆตัวเป็นหรือเป็นบอสตัวเดียวอะไรพวกนี้นะครับก็เมื่อเล่นผ่านจบเนี่ยมันก็จะมีการสุ่มรางวัลเนาะว่าเราทำอะไรไปบ้างนะครับผมนะเออทำ damage เท่าไหร่ heal เท่าไหร่อะไรเงี้ยมันก็จะมีแต้มเพิ่มเติมเนาะแต่ละคนนะผมคิดว่าน่าจะแต้มไม่เท่ากันนะครับผมต่างกันนิดหน่อยนะฮะเพราะงั้นอ่าแนะนำเลยว่าเล่นสามตาเนี่ยยังไงแต้มก็ตันนะครับผมเพราะงั้นไม่ต้องรีบเนาะนะครับ นะอ่ะก็เมื่อจบลงมาเนี่ยเราก็มาดูรางวัลนะรางวัลมันเนี่ยก็จะเป็นลักษณะนี้เนาะก็คือในวันแรกเนี่ยมันจะตันที่สามร้อยแต้มรูปรูปไฟนะครับนะผมเล่นไปสองตาได้สองร้อยเจ็ดสิบสามนะครับผมนะก็อ่ารออีกสองวันนะครับผมเพื่อให้มันปลด limit เป็นห้าร้อยแล้วก็อีกสองวันข้างหน้ากลายเป็นสี่วันใช่ไหมก็จะกลายเป็นเจ็ดร้อยนะครับผมนะอีกสี่วันข้างหน้าเนี่ยก็สามารถลุ้นรางวัลได้จนหมดเลยนะครับจากการคำนวณผมแล้วเนี่ยเล่นทั้งหมดแค่อ่าห้าครั้งนะครับผมก็จะสามารถรูดได้จนถึงขั้นสุดท้ายนะครับแต่ถ้าหากขี้เกียจนะครับผมนะขี้เกียจเล่นแค่สองครั้งเนี่ยก็รูดได้จนถึงขั้นสุดท้ายแล้วนะครับผมก็คือขั้นห้าร้อยเนาะที่มีแจก Primogem นะครับซึ่งจำนวน Primogem มันเนี่ยก็เป็น standard ของกิจกรรมเกนชินนะนะสี่ร้อยยี่สิบเนี่ยคือ standard ยืนพื้นนะครับอ่าก็สังเกตมาได้เลยนะว่าเป็นอย่างนี้ประจำนะครับผมแม้ผมไม่ได้สนใจมานานมากแล้วกิจกรรมเนี่ย นะครับก็สี่ร้อยยี่สิบเหมือนเดิมนะครับผมก็หากเป็นกิจกรรมที่ใหญ่กว่านี้จะเป็นประมาณหกร้อย เจ็ดร้อยเนาะและหากเป็นกิจกรรมใหญ่สุดคือกิจกรรมประจำ patch เหมือนแบบพวกอ่า Lantern Rite วันนี้ลูน่านะครับผมพวก อ่าเกมใหญ่ๆที่มันแจกอาวุธแจกพวกนี้มันก็จะแจกประมาณสักพันหนึ่งเนาะนะครับผมก็อ่ะอันนี้ก็ถือว่าโอเคนะผมเล่นง่ายแล้วก็แจกได้น่ารักดีเหมือนเดิมนะครับนะซึ่งตัวกิจกรรมเนี่ยก็จะมีระยะเวลาทั้งหมดสิบวันนะครับผมนะรวมวันนี้ก็เป็นสิบเอ็ดวันนะครับ ก็ไปทำเอาเนาะจริงๆผมว่านะเกมไอ้รอบนี้เนี่ยมันเล่นง่ายนะผมผมว่าโอเคเนอะเพราะว่ามันแค่คุมตัวละครตัวเดียวอะนะครับใครพวกแบบสายแบบโยนบอทอะไรเงี้ยเปิด skill แล้วยืนดูเฉยๆเนี่ยยังได้นะเพราะว่ามอนมันก็ไม่ได้เก่งขนาดนั้นนะครับผมเพื่อนเราก็มีเนาะ นะครับก็ค่อยๆทำเอาหลังมันหลังมันปลดสักห้าวันก็ได้นะครับผมจะได้แบบทีเดียวจบเนาะนะครับคลิปนี้ก็จบประมาณนี้นะครับ ก็ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับผม